กามทั้งหลายให้เกิดความยินดีน้อยมีทุกข์มากมีความขับแค้นมากโทษในเพราะกรมนั้นมีเป็นอย่างยิ่งความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์พิขูทั้งหลายเราจะแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่างก้าอย่างอย่างไรเล่าก้าอย่างคือเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการสแสวงหา Io, เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้เพราะอาศัยการได้จึงมีความปรองใจรักเพราะอาศัยความปรงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจเพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาเพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจเพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตรณี เพราะอาศัยความตรหนีจึงมีการห่วงกันเพราะอาศัยการห่วงกันจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการห่วงกันกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแก่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ทำอันเป็นบาปอากุศลเป็นอนเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลชื่อว่าธรรมที่มีตันหาเป็นมูลเก้าอย่าง